รู้สึกรู้สึกแปลกๆนะคะ ปีหน้าจะไม่มาแล้วถ้าระบุดิฉันเป็นวัยกลางคนนะคะ ปกติไปอยู่เวทีอื่นเขายังพออนุโลมให้เป็นคนรุ่นใหม่อยู่ เวทีนี้เวทีแรกได้รับการสถาปนาเป็นวัยกลางคนนะคะ ก็คิดว่าปีหน้าถ้าไม่เปลี่ยนพิธีกรเลิกมาแล้วนะคะ แซวเล่นนะคะ คือเนื่องจากว่าเราพูดแถวกลางนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องหัวหัวจะโดนพูดไปหมดแล้ว ช่อก็เลยอยากจะมาชวนพูดเรื่องที่ปีนี้ถือว่าอินเทรนด์ที่สุด แล้วเดี๋ยวเราค่อยๆคลี่คลายว่ามันเกี่ยวข้องกับลุงนวมทองอย่างไร อยากพูดเรื่องคนรักชาติ คนรักชาติ คนอย่างช่อพรรณิการ์เป็นคนประเภทไหนคะ เขาเป็นคนชังชาติค่ะ คนอย่างไอ้พวกพรรคส้มโดนสถาปนาว่าเป็นพวกชังชาติ คนอย่างมุก Eleven Finger เป็นพวกอะไรคะ ชังชาติ คนอย่างไอ้พวกม็อบสามกีบ ชูสามนิ้วเป็นพวกชังชาติ หนักแผ่นดินไปไหนโดนเปิดเพลงไล่ตอนนี้เลิกเปิดแล้วนะคะ หมดหมดเทรนด์ ประเทศนี้สดุดียกย่อง วีรบุรุษและวีรสตรีผู้รักชาติ มีอนุสาวรีย์มากมาย มีงานรำลึกมากมายที่ไม่ต้องจัดข้างถนนแบบนี้ จริงๆข้างถนนไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ เพียงแต่ว่างานอื่นเขาก็ดูจัดกันได้อย่างมีพื้นที่นะคะ ความรักชาติของวีรบุรุษและวีรสตรีเหล่านี้ ส่วนหนึ่งพวกเขาเป็นผู้ที่เสียสละชีวิตเลือดเนื้อเพื่อปกป้องชาติ เรามีอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิใช่ไหมคะ เรามีอนุสาวรีย์มากมายเพื่อเป็นเกียรติเป็นความทรงจำรำลึกถึงวีรบุรุษวีรสตรีที่พลีชีพเพื่อชาติ เวลาพูดว่าพลีชีพเพื่อชาติ หมายถึงผู้ที่ไปปกป้องแผ่นดิน ปกป้องมาตุภูมิ ดิฉันเห็นด้วยค่ะ พวกเขาควรต้องได้รับการสดุดี แต่มีคนรักชาติอีกประเภทหนึ่ง เป็นคนดี ยอยักษ์กะลัน คนดีพวกนี้ บอกว่าตัวเองรักชาติ ใส่เครื่องแบบผึ่งผายอยู่บ้านหลวงแถวๆนี้ค่ะ อยู่บ้านหลวงแถวๆนี้นะคะ เลยขึ้นไปนิดนึงนะคะ คนพวกนี้บอกว่ารักชาติ เป็นคนดี แต่ถอยรถถังมาเหยียบหน้าคนไทยไปแล้ว สิบสาม ครั้ง ในรอบ เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ ปี คนเหล่านี้บอกว่าตนเองรักชาติ โดยเราไม่เคยตั้งคำถามเลยว่าชาติในความหมายของพวกเขาคือใคร เขาจะพูดแบบนี้ค่ะ เขาจะพูดติดปาก รักชาติรักสถาบัน แต่ก่อนที่จะเป็นคำว่าสถาบันรักสถาบันไม่ใช่เรื่องผิดอะไรนะคะเป็นคนไทยรักสถาบันไม่ใช่เรื่องผิดแน่นอนเป็นเรื่องที่ควรภาคภูมิใจ แต่คำว่าชาติเนี่ย คืออะไรคะชาติมีแต่แผ่นดินเป็นชาติได้ไหมคะ ในเป็นได้แต่ในแผ่นดินไม่มีประชาชนอยู่มันเป็นชาติไหมคะ ชาติจึงประกอบด้วยแผ่นดินและคนที่เกิดเติบโตทำมาหากินและสร้างความเจริญงอกงามให้กับแผ่นดินนั้นชาติจึงหมายถึงแผ่นดินและประชาชน คนรักชาติหมายถึงคนที่รักเกียรติภูมิศักดิ์ศรีผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชน คนอย่างรังสิมันต์โรมคนอย่างวิโรจน์ที่ออกมาเปิดโปงสแกมเมอร์ที่หลอกลวงเอาเงินคนไทยหมดไปเป็นแสนแสนล้านเขารักชาติไหมคะ คนแบบพริษฐ์หน้าดำคร่ำเครียดประชุมกรรมาธิการแก้รัฐธรรมนูญเอามรดกของคณะรัฐประหารชิ้นสุดท้ายออกไปเขารักชาติไหมคะ แล้วคนอย่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคนอย่างพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ได้ดิบได้ดีรักชาติรักแผ่นดินมาจนถึงวันนี้แต่เคยเห็นหัวพี่น้องประชาชนหรือไม่คนอย่างพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลิน คนพวกนี้ก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้รักชาติดิฉันถามว่าข้อแรก ท่านไปปกป้องแผ่นดินมาตอนไหนท่านอาจจะบอกว่าท่านรบมาตั้งแต่หนุ่มๆท่านรบมาตั้งแต่หนุ่มๆคนอื่นก็รบค่ะท่านไม่ได้รบอยู่คนเดียว แต่มีท่านค่ะที่ถอยรถถังออกมาเหยียบหน้าคนไทยแล้วปล้นอำนาจอธิปไตยไปจากคนไทยรักชาติแบบใด คนอย่างลุงนวมทองไพรวัลย์ คนอย่างลุงนวมทอง เคยมีใครคิดไหมคะ ว่า เขาคือวีรบุรุษผู้รักชาติรักแผ่นดิน ลุงนวมทองบอกว่าคนไทยฆ่าได้หยามไม่ได้ลุงนวมทองผู้เจ็บปวดและอับอายกับการทำรัฐประหารซ้ำซากแกเห็นมาแล้วหลายครั้งในช่วงชีวิตของแก ทนไม่ได้ เพราะรู้สึกว่าประชาชนถูกปล้นถูกเหยียบย่ำถูกหยามอำนาจ คนที่ไม่มีอะไรเลยนอกจากชีวิตเลือดเนื้อของตัวเอง ยอมพลีชีพเพื่อชาติเพื่อที่จะบอกว่าพวกมึงทำแบบนี้กับพวกกูไม่ได้ พวกคุณทำแบบนี้กับประชาชนไม่ได้ จะถือว่ามีรถถังมีปืนมีอำนาจแล้วจะมาปล้นประชาชนแล้วยังจะกล้าอ้างว่าเป็นพวกรักชาติอีก ทำไม่ได้เพราะชาติคือประชาชน ชาติคือเกียรติยศศักดิ์ศรีเกียรติภูมิของพี่น้องประชาชนแล้วมีสักครั้งหนึ่งไหมคะที่รัฐบาลหรือหน่วยงานราชการในประเทศนี้จะยกย่องคนอย่างนวมทองไพรวัลย์ว่าเป็นผู้พลีชีพเพื่อชาติ ไม่เคยมี เพราะว่าในหัวสมองของชนชั้นนำคนที่มีอำนาจในประเทศนี้ ชาติไม่เคยเท่ากับประชาชน เพราะฉะนั้นเราอยู่ตรงนี้กันมารำลึกถึงการตายอย่างมีเกียรติศักดิ์ศรีอย่างผู้รักชาติรักแผ่นดินพลีชีพเพื่อชาติของลุงนวมทองเราทำกันอยู่ในหมู่ประชาชนไม่เคยได้รับการยกย่องเชิดชูโดยหน่วยงานรัฐแม้แต่หน่วยงานเดียว ย้อนกลับไป ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้ววีรชน หก ตุลาก็เช่นเดียวกัน ย้อนกลับไปหลายสิบปีที่แล้ววีรชน สิบสี่ ตุลาก็เช่นเดียวกัน ไม่เคยมีใครรู้สึกว่าต้องยกย่องพวกเขาในฐานะผู้รักชาติและพลีชีพเพื่อชาติอันหมายถึงชาติซึ่งประชาชนมีอำนาจสูงสุด วันนี้เราไม่ได้มาแค่เพื่อบอกว่าลุงนวมทองควรจะถูกยกย่องในฐานะวีรบุรุษของชาติผู้พลีชีพเพื่อชาติผู้รักและปกป้องประเทศชาติอันเป็นที่รักของพวกเรา วันนี้ช่อขอเชิญชวนทุกคน อย่ากลัวอย่าเขินอายที่จะบอกว่าเราเป็นผู้รักชาติค่ะ เราไม่ใช่คนคลั่งชาติ เราเกิดเป็นคนไทยเรารักชาติไทยไม่ใช่เรื่องผิดไม่ใช่เรื่องน่าอายแต่ความรักชาติของพวกเราคือการปกป้องเกียรติยศศักดิ์ศรีของประเทศชาติในฐานะอารยประเทศที่เป็นประชาธิปไตย คือการปกป้องสิทธิเสรีภาพและผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนชาวไทยคือการปกป้องความเป็นไทยที่ไปเชิดชูมีเกียรติมีศรีในเวทีโลกได้เดินไปเวทีไหนไม่อายใครไปพบปะผู้นำชาติไหนไม่ต้องไปเป็นลูกกระจอกเขานั่นคือความรักชาติ ในแบบที่ถ้าลุงนวมทองอยู่มาถึงทุกวันนี้แกก็คงภูมิใจ ใครก็ตามที่อับอายกับการที่ประเทศมีรัฐประหารย่อมภูมิใจกับการที่ประเทศเรามีประชาธิปไตยและสิทธิเสรีภาพให้กับพลเมือง วันนี้เราต่อสู้เพื่อความฝันเดียวกันค่ะเพื่อความฝันว่าผู้รักชาติ ประชาชนผู้รักชาติทุกคน จะช่วยกันปกป้องผลประโยชน์ชาติและช่วยกันพูดดังๆเตือนสติเพื่อนพี่น้องประชาชนชาวไทยด้วยกันว่า วันนี้ นาทีนี้มาช่วยกันรักชาติ รักให้ถูกทางเหมือนคำว่ารักลูกให้ถูกทาง เราก็ต้องรักชาติให้ถูกทางเหมือนกันค่ะรักชาติโดยปกป้องผลประโยชน์ของพวกเราพี่น้องประชาชนรักชาติโดยปกป้องไม่ให้ต้องมีการรัฐประหารมาถ่วงความเจริญของประเทศนี้ รักชาติโดยการช่วยกันบอกว่า สิทธิการประกันตัวของนักโทษทุกคนคือสิทธิขั้นพื้นฐานรักชาติโดยการบอกว่าต่อจากนี้ไปหน้าไหนกล้าล้มล้างผลการเลือกตั้งกล้าทำรัฐประหารมันเป็นพวกไม่รักชาติมันเป็นพวกทำลายชาติพวกมันต่างหากเป็นพวกชังชาติไม่ใช่พวกเรา ช่อคิดว่าวันนี้ต่อสู้กันเพื่ออนาคตแบบนี้และอย่าต้องพูดประโยคแบบลุงนวมทองไม่เอานะคะ ให้ลุงนวมทองเป็นคนสุดท้ายที่จะพูดว่าเกิดชาติหน้าอย่าให้พบเจอการรัฐประหารอีกเลย เพราะวันนี้พวกเราทุกคนนะที่นี้มาทำให้เห็นร่วมกันในชาตินี้ ชาตินี้ของพวกเราต้องไม่มีการรัฐประหารอีกต่อไป